สวนพฤกษศาสตร์พืชสวนโลก ตั้งอยู่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ริเริ่มโดย นายกทักษิณ พันตำรวจโททักษิณ ดร.ทักษิณชินวัตร เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว สร้างไว้สำหรับแหล่งรวมพันไม้ดอกไม้นานาชนิดของประเทศไทย แต่ด้วยปัญหาการเมือง รัฐบาลชุดหลังๆได้เปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์
แบ
จะชื่ออะไรก็ตาม ก็คนไทยได้รับของดีๆ สิ่งดีๆ ที่เห็นไกลๆก็คือหอคำ หอคำ อะไรเดะเหนื่อยอะ
เหนื่อย Tak gerak, tak gerak, tak gerak. Lo dia nak ngajar ni.
ชัยโย
5 15
15 อะไร
15 วินาที
Nak ya.
เด็กกับแบหันมา กระโดดที กระโดดแล้วจะเลยภูเขาอ่ะ 1 2 3 เออ